อ่ะสวัสดีค่ะ
พ่อยังไงพ่อยังนะ
พ่อชัย
อ่ะสวัสดีพ่อชัยก่อนครับ
สวัสดีครับ พ่อชัยสวัสดีครับ
สวัสดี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 
สวัสดีครับ
สวัสดี
พ่อชัย
สวัสดี
ครับ
หรือว่า
สวัสดี
ใส่
เซียนชัยบ่
สวัสดีทุกช่อง
หรือพ่อชัยเฉย
อาจารย์
อาจารย์
บ่แม่นเสี้ยนเนาะ
ชัย
ๆอาจารย์ชัยเอา
ใช่
เกี่ยวถึงบนเสี้ยนแล้วดอก
สายคำนวณ
คุณพ่อทั้งเซียนทั้งอาจารย์
เป็นเซียนทั้งพ่อ
สวัสดี
ครับ
เป็นอาจารย์นั่นละ
อาจารย์ชัยนะคะ หรือว่าคุณพ่อชัยนะคะ FC
คนแถวบ้านนี่เอิ้นอาจารย์ชัย
นี่
เอื้อนอยุ่นละ
คำนวณให้สุด
อัน
ครับ
ถูกไหมจังหวัดละครับ
อาจารย์
เจตังของพ่อชัยนี่
อาจารย์เขาที่
ต้องถามพ่อชัยเนาะค่ะเนาะ
มันก็ว่า ก็งวดถือกงวดบ่สองสามงวดผิดเทื่อหนึงจังซี่ล่ะ
ค่ะ
สิให้มันเป๊ะไปผู้งวดมันก็บ่บ่อันนั้นปานใด
ครับ
เลขเนาะเฮาเขียนเอาไว้บ่แม่นว่าอืมฝันคือลางเทื่อเขาเจ้าฝันก็แม่นอยู่แล้ววะ
ครับ
แต่นี่มัน
งวดล่าสุดเนี่ยเขาบ่ครับพ่อ
งวดล่าสุดนี่เข้าอยู่
เขาตัวไหนครับ
เข้าสองหามันเป็นสองหาไหม
อ๋อสองหาเป็นตัวกลับเนาะ
ๆสองห้า
อืมสองหา
สองหามดอกหาสองเนาะ
ออกหาสอง
มันออกหาสอง เอา
อืม
อืม
นั่น
สำหรับ
เตรียมเด้อ
คำนวณไม่ยากไม่เยอะ
สูตรส่วนมากเลขคุณพ่อนี่
ครับเรียบร้อยแล้ว
จะมีจักหางจักคูครับ
เลขนี่สิมีอยู่หกนี่ล่ะหาทั้งหกนี่ล่ะแต่ว่าเน้นหาหนึ่งเอาหาหนึ่ง
อืม
อ่ะพ่อบอก FC
วันนี้
หาหก
ไปก่อน
วันนี้มีหาหาหาง
คู่พ่ออ่านบอกเลย
มามามา
อ่ะให้พ่อบอกแล้วเราจะเขียน
พ่อ
อ่าหกหาหกคู่นี่บนรางเลยบ่ครับ
ชัยนะคะ FC อยู่กับพ่อชัย
บนรางบ่บ่บอกว่าเป็นของไผของมันนะเป็นบนรางเลย
หรือว่า
บ่บ่ได้แยกบนล่าง
อ๋อครับ ครับสามารถไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
บ่
คูณไว้ คูณไว้
เอ่อคุณเอาในคุณอยากอยากกลับก็ได้บ่กลับก็
ครับ
ตับแตก
บ่กลับตับแตก
อืม
มีทั้งสามตัวทั้งสองตัวบ่ครับของคุณพ่อ
ตั้งแต่ สามตัวมีอยู่คู่เดียว
อืมครับ
เออ
โอ้
ตัดหางเสือเอาเอ่อ
สุดยอด
ครับ
ปันเอาเลขบน
ค่ะ
เอาคู่แรกบานนี่ เดี๋ยว
เลขเอาเลขเด่นก่อนนะ
อ่า
นะเขียน
เด็กดับมีบ่พ่อ
จับเด่น
อ่าเสียวอยู่บ่ดับน่ะ ปณิยานมันไปนั่นเนาะยานมันพลาดกันดับ
ครับ
หืม
มาแล้วไปบ่เอาละ
บ่เอานะครับเนาะ
ออกกำลังกายก็มีบ่พ่อ
เออมีแต่ว่า
อืม
แต่ว่าเมื่อนั้นบอกเลขดับไปอยู่เด้
บอกไปมันเออจักแล้วหามันผิดนะ
เนาะแต่ว่าหากเมื่อนั้นก็มั่นใจไปจังสันเนาะพ่อเนาะ
มันมันก็
บัดนี้มื้อนี้มันอาจจะบ่แน่นอนก็ได้แม่นบ่
หลายมือมามันก็เป็นไปมันมื่นแล้ว แต่ว่าก็ว่ามันคือเก่าหั่นล่ะวะ
อืม
ครับ
อืม
ของพ่อเป็นดับยังครับ ดับบนดับล่าง
ดับบน
ดับบนอ๋อ
ดับบนอย่างเดียวโลดน่ะ
เอามีเสียงดับล่างแล้ว
อ้าว
อ่า อันนี้ดับบน
ของพ่อดับบน
เดี๋ยวสิบอกดับเอาเอาตัวเด่นเอาตัวนั้นไปก่อน
ตัวเด่นเนาะ
มีศูนย์มีหามีศูนย์มีหนึ่งมีหานี่
อืม
บ่ผิดดอกล่ะผู้ใดเก่งจับใส่
เด็กเด่น
ตัวหลัก
ผู้ใดเก่งจับใส่ตัวใดพ่อ
เอ่อสามสามตัวนี่มีศูนย์มีหนึ่งมีหา
ครับ
นี่คือเลขเด่นเลขวิ่งเนาะ
เลขเลขวิ่งเลขนั้นเฮา
ศูนย์ หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งหา
ครับ เด็กเด่นนะ
จับใส่ผู้ใดเก่ง มันมีตัวดีวะมีตัวดีตัวของเจ้าว่า
อืม
ค่ะ
จากมาจากหันจากนี่นะ
ค่ะ
มีศูนย์มีหนึ่งมีหาสามตัวนี่บ่ผิดหรอกล่ะ
อืม
ไม่ผมก็จะจับใส่
ดี ดีบ่
อันหาผมก็จับใส่แปดหาได้แล้ว
ก็แปดหานั้นหากับแปดมันบ่เดินนำกันไหมก็เลยบ่ก็เลยบ่มัก
อ้าว
ครับ
กามันสิออกของเพิ่นก็บ่จักเนาะ
มันคือดังแท้ละแปดหาพ่อ
แต่ว่าว่ามัก ดังก็สร้าง
มันจะออกบ่
บ่ออกกันยังว่า
บ่ออก
มันบ่ออก
มันบ่มีในสูตรของพ่อ
มีหามีอยู่เด้อล่ะ
มีอยู่แต่มันบ่มาน้ำกัน
ถ้าเขาก็มาแปด
แปดกับหารบ่คู่กันแล้วว่าน่ะ
เขาก็มาอยู่แต่ว่ามันบ่บ่ค่อยคู่กันปานใดว่า
มันออกยาก
ก็ซื้อรถบ่แม่นว่าเว้าแต่เฮาเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันสูตรไผสูตรมันคือว่านั่นน่ะมันบ่คือกัน
ค่ะ
ได้หรอบ่
อ่ะได้แล้วครับ
ได้แล้วครับเอา
เอาเอา
ศูนย์หนึ่งห้า
คู่แรก
03 03
เขียนแล้วครับ
จับคู่ศูนย์สาม
จับคู่บัดนี้
จับคู่
ศูนย์สาม
ศูนย์สามโอ้
03ผู้พิมพ์นะผู้พิมพ์มัน
น่ะผู้พิมพ์
ผู้พิมพ์เขียนให้ท่าน
ใครอยู่ ผู้พิมพ์นี่
จับคู่ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
03
ศูนย์สาม
ตัวใดอีกข้อ
ไอ้76
เจ็ดหก
เจ็ดหก
มันเลขแปดได้บ่อยู่ในตัว
โอ้ ครับ
หนึ่งห้า
ตัวใดอีกข้อหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่โอ
เดี๋ยวถอนสักข้าวก่อนพ่อเครื่องพิมพ์
้ เยอะ
พิมพ์บ่ทันครับเดี๋ยว
ดีดเบอร์ท่าน
หนึ่งสี่
อ่ะหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
แล้วก็
อีกครั้งหนึ่ง
เอ่อหกห้า
หกห้า
หกห้าอีกครั้งเดียวโต้ไทายเลยเอ็นั่น
จะเบิ่งเบิ่งอ่ะ
อันนี้บนบนล่างรถ
บนรางเด้ออัน
อืมบนล่างเลย
อันนี้บนบนโดยเฉพาะเพราะว่ามันสามตัวจากจับนี่สามตัวคือสองเจ็ดศูนย์
สามตัวมีตัว มีชุดเดียว
สามตัว
สามตัวสองเจ็ดศูนย์
สามตัวสองเจ็ด
สองเจ็ดศูนย์
โอ้
ศูนย์
เฮ้ยเสียเอาสองคู่หรอวะเนี่ยวะ
โทษ สองศูนย์เนาะ
มันมันสอง สองเจ็ดสองน่าถูกคู่หนึ่ง
เอาสองเจ็ดสองไปอีก
แล้วไปจะเอาเอาสองเจ็ดสองลงน้ำเด้อ
เอาสองเจ็ดสองด้วย
อ่า สอง
สองเจ็ด
สอง
เจ็ด
ศูนย์
สองเจ็ดศูนย์แล้วก็
ศูนย์
สองเจ็ด
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ด
สอง
เออ
สอง
เอาเอาเอาอันสองคู่นี่ละ
พ่อชัยพ่อชัย
ครับ
ตัดเสือเอาอันอันบนก็ได้ตัด ตัดเสือเอา
บนล่างนะครับ บนล่างนะ
บ่อันสะสองตัวสามตัวนี่ไหม
ครับ
สามตัวนี่
ตัดหางตัดหางเสือเอา
ก็สองเจ็ดเจ็ดศูนย์สองศูนย์ไปสี่ก็ได้เนาะ
ก็สิได้เบิดแล้วมันอยู่นำกัน
อ่ะรัฐบาลไทย
สองตัวเน้นๆตัวไหนครับพ่อมีตัวเน้นตัว
สองตัวเน้นก็มีแต่ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
อ่าวงกลมศูนย์สาม
ศูนย์สามหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
นี่ละเลขสามตัวก็คือสองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์อ้าว
ชุดนี้เนาะครับเนาะ
ผู้มีพิษเลขสามตัวนี่
หืม
เลขสามตัวที่
เด็กตัว
อ๋อ
เออตัวตัวที่ตัวเด่นตัว
เด่นตัววิ่ง
เลข
วิ่ง
ศูนย์หนึ่งห้าเนี่ย
ลักเนี่ยตัวเด่นบ่ว่า
ศูนย์หนึ่งห้านี่ว่าผิดละ
หนึ่งมีแวว
ผู้ใดก็จับได้คือกัน
หามีแวว
นั่นคล้ายๆกันไปหมดเด้
ศูนย์มีแวว
อืมครับ
มาแล้วศูนย์สาม
สองแปด
เจ็ดหก
ห้าแปดสามแปด
หนึ่งห้า
สองหาสองสี่หกศูนย์ขาไก่กินหดขนซุ่มนี่
นะ
โอ
หืม
มันบ่ออก
้
มันบ่ออก อ๋อ อันนั้น
แปดห้า
เอาไหมพ่อตัวไหน
เออ
ตัวดับ
ตัวไหนนะที่บ่บ่ออก
ขอขอตัวดับหน่อยพ่อ
เอออันดับอันดับสามบน
อ่า
ดับสามบน
อืม
อันดับสามบน
อ๋อสามนี่ ดับสามบน
ดับสามบน
แต่ว่าเว้าไปซื้อหรือว่าจะไปลงได้อันซุ่มอันซุ่มว่าบ่ออกหามันออกมันยากอยู่
<laughs>
แต่ว่ามันบ่ออก มันมีอยู่
แปดหานี่บ่ออกแท้แม่นบ่พ่อ
บ่ออก
มันบ่ได้มีหลัก
มันบ่อยู่ในจำนวนแปดมันมีอยู่ แต่ว่าหารมีอยู่
อ่า
อืม จ้างก็บ่ออกซั่นบ่
สองแปดนี่มันเลขแสนตรงกันนะ
ค่ะ
มันสิบ่ไปหลักร้อยบ่พ่อ
แนวรวด บ่มีไล่มาเลยตั้งแต่ออกแต่สิบปีขึ้นหลังพุ่น
ค่ะ
ครับ
ออกยาก
ปีหนึ่งแปดเอ้ยสองแปดนะ
บ่เคยออกเลย
ออกยากแห้งเนาะพ่อ
งวดนี้เว้ยมันเป็นบางงวดคือกันมัน
ครับสำหรับงวดนี้
อืม
มันเป็นมันเป็นเป็นงวดคือกันเขาว่า เขาสินำสองแปดนั่นสินะ
ครับ
นำก็หาย
อืม
แปดหาออกขาใกล้กินฮอดคน
ขาใครกินหดขนคันออกแปดหาหาแปดนะ
อืม
แม่นอีหลีเด้
ขาไก่ฮอดขน
ให้ขาไก่กินฮอดขนว่าติพี่น้องอีพ่อว่า
มันบ่ออก
งามแล้ว
ครบ
เอา
มันก็
เนาะ
ให้พ่อตรวจเบิ่ง
มันบ่คือกันเนาะ
งามแล้ว
เอาพ่อ
อ่ะ
อืมให้พ่อ
พบว่า
สำรวจเพิ่งกันนะ
โชว์ถูกไหมครับ
ตรวจเบิ่ง
ถูกบ่
เช็คเบิ่งกันบ้านนะ
อ่า
แม่นเป๊ะเลยล่ะนี่
แมนเตะเลย
เป๊ะ
ต้องพิมพ์ออกมาจาก
เอาอ่ามาพี่นะพ่อพ่อใช้ทางพี่ก่อน
พิมพ์ออกมาจากนั่นเลยว่าเนาะ
เพราะเพราะปั่นลงพิมพ์แน่นอน
ครับเออโอเคครับ
ปานลงพิมพ์ยังไง
ยกขึ้นอีกจักหน้อยนะพ่อ
เอาตั้งครับพ่อเอาตั้งตั้งหัวเขา
ตั้งตั้ง
เออ
อ่า
จักหน่อยครับ
โอเคครับ นี่ได้กิน
อ่ะเดี๋ยวทางนี้รอจักหน่อย
เอา เอามันไปซื้อแต่ตัวมันสิบ่ออกหลายซื้อตัวมันสิออก เอาหัน
เดี๋ยวจะฟ้าพ่อแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้องแคปหน้าจอเด้อเตรียมแคป มีหลายกล่องนะคะ พี่น้องต้องเฝ้าแคปนะคะ
เด่นเด่นกะพ่อก็ให้สองเจ็ดศูนย์ศูนย์สาม
สองตัว
ชุดงบหน่อยเนาะพ่อเนาะ
หนึ่งสี่
แม่น
ค่ะ
อืมชุดงบหน่อย อ่า
ดับ ดับสามบน
สามบน
เอาสรุปของพ่อชัยนะครับ
สิไปซื้อ เออไปซื้อได้หกสามมันก็แล้วแล้วเนาะ
เด่น
อืม
ศูนย์หนึ่งห้าจับคู่ศูนย์สามเจ็ดหกหนึ่งห้าหนึ่งสี่
อ่า
หกห้าสามตัวมีสองชุดก็คือสองเจ็ดศูนย์แล้วก็
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสองตัวงบน้อยทุนน้อยวงกลมให้นะครับศูนย์สามหนึ่งสี่แล้วก็สองเจ็ดศูนย์นะครับผม
ค่ะ
เบิ่งหามันเขา
อ่ะแคปไว้เบิ่งเอาพี่น้องแคปเอา
พอหันมานี่จักหน่อยครับผม
ตัวเลขของพ่อชัยนี่พี่น้อง
อันนี้ตามนี้นะครับ
ของพ่อชัย
ตัวเลขสามตัวเพิ่นน่ะถ้าตัวใดที่เพิ่นบางตัวที่เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้ถ้าไผ
ตัวเลขของพ่อชัยนะครับ ก็ใคร
ชอบก็
มีตัว
ชื่นชอบก็ลองเอา
สามารถเอาไป
วิ่นเอา
พิจารณาดูเด้อนี่ตัว
จับได้ เพราะว่าบาง
มีตัวอื่นก็เอา
แดงๆนะ
เทื่อมันเข้า
มาใส่กัน
แดงๆ
จับศูนย์หนึ่งหาได้เนาะ
แมน แมนแมนแมน
เอามีตัวดีๆ มาจับใส่
มีตัวดีๆเอามาจับใส่
เพื่อพี่น้องมีตัวเลข
บ่ผิดดอกมันบ่ผิดดอกสูตร
ตัวหนึ่งตัวตัวตัวศูนย์ตัวหนึ่งตัวสี่
ในใจอยู่แล้วเอามาจับใส่ก็ได้นะคะ
สูตรของไผ
ตัวห้า
เป็นตัวชอบ
ของมันเนาะ
ครับ
นะคะ FC อ่า
มันก็บ่ท่มกันแล้วหมดทุกโตแล้วอันที่เขาเจ้าเฮ็ดมา
อืม พ่อชัยอัดลูกกล้องผมนิดหนึ่งโอเคครับพ่อขอบคุณมากครับ
อ่ะจักหน้อยนะพ่อ อ่ะทายปึ๊บแคบพี่น้อง
อ่า
แคบปึ๊บ อ่า
วันนี้พ่อชัยไม่ติดเลขดังเลยนะครับเนาะ
เดี๋ยวค่อย
บ่ติด
อ่ะโอเคเอาลงเลยครับพ่อ
เลข
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ